Time for a beatdown.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ Street Fighter 6 ก็ได้อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามานะครับ เป็น Terry โบกานะครับ จากซีรีส์ตำนานกาโลกของค่าย SNK นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะพามาดูนะฮะวันแรกนะฮะว่าโปรเนี่ยเขาเล่นกันยังไงนะฮะ Terry มีความเก่งกาจแค่ไหน มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะฮะ ตอนนี้ทางขวามือก็เป็น Terry ที่เล่นโดยมาชาโบนะครับ มาชาโบนี่ก็ต้องบอกว่าเป็น หนึ่งในผู้เล่นที่เก่งกาจนะฮะตั้งแต่ยุค Street Fighter 5 แล้วครับ แต่ตรงนี้ครับคู่ต่อสู้เขาก็เป็นเอสนะฮะผมอ่านไม่ออกนะฮะชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับเขาดังเข้าไปครับ สำหรับ Terry นี่เท่าที่ผมดูนะครับ สิ่งที่อันตรายของ Terry นี่นอกจากจะเป็นการใช้ fireball นะฮะพวก Power Wave เนี่ย ก็ยังจะมี Burn Knuckle นะครับ เป็นท่าที่แบบอันตรายมากนะเพราะว่า มี speed ที่โหสุดยอดฮะไวมากนะครับ start up นี่อาจจะไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า speed ในการเดินทางจาก หลังจากสตาร์ทเนี่ยไปถึงเป้าหมายเนี่ยไวมากนะครับ ก็เท่าที่เห็นเนี่ยตัวละคร Terry เนี่ยหลักๆ ก็จะเป็นสายโชโตะนะครับ ก็คือเน้นกดดันด้วย fireball แล้วก็ใช้ท่าประคัดสวนไป แต่เวลาเล่นจริงเนี่ยก็ไม่ต้องตามตำรามากนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ ตรงนี้ครับ Terry เนี่ยฮะ Burn Knuckle ครับไวมากครับ แต่ตรงนี้ครับโดดเข้าไปเจอ anti-air แล้วแหม Burn Knuckle ทำเกมนะฮะ Terry ของเรา ต่อ combo ครับ และ Terry นี่ก็เป็นตัวละครที่ทำ combo ได้แรงนะ แรงแล้วก็แบบโหง่ายด้วยฮะ เพราะว่ามันมีท่าที่ confirm อย่าง power charge เนี่ยมันสามารถ confirm เป็นท่าต่างๆ ได้เลยแบบง่ายๆนะตัว Terry เนี่ยเป็นตัวที่ง่ายแล้วก็หนักหน่วงครับ ก็บอกว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าจับตามองนะครับ ตรงนี้ฮะเจอเอสลุกไล่ครับ เอสได้ combo ครับ บีเข้ามุม สถานการณ์ตรงนี้นี่ Terry ของมาชาโบนี่แหมเสียเปรียบเยอะครับ แต่ตรงนี้ได้ทุ่มมีหนึ่งดอกครับ ดอกต่อมาครับ ดอกที่สามไม่เอาแล้วครับ นี่ฮะเอสดึงเข้ามาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไดรัดเข้ามาต่อ combo ครับ ตรงนี้น่าจะปิดเกมได้แน่นอนครับ เรียบร้อยครับ เป็นของเอสครับ ยกนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทาง Terry นี่จะมีเกมอะไรนะฮะว่ามากดดันทางด้านตัวละครเอสได้บ้างนะฮะ โอ้นี่ฮะนั่งเตะกลางครับ และ cancel ครับ สวยงามครับ ทั้ง Crush Shot แล้วก็ Rising นะครับ เมื่อกี้ต่อ combo ง่ายเลยฮะ ตัวละครนี้ แต่นี่ฮะเอ็ดไม่สนใจเอ็ดทุ่มกี่ครั้งแล้วครับเนี่ยนับไม่ทันแล้วครับแหมไม่เอาทุ่มเลยฮะแต่ตรงนี้ครับ แหมได้นิดเดียวฮะนิดเดียวแต่ก็ยังเห็นดูครับโหเป็นท่าที่ผมแบบ แหมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วความเร็วของท่า Bare Knuckle นะครับ มันเร็วมากฮะ รู้ตัวอีกทีนึงนี่ก็หน้าสั่นไปแล้วครับแต่ตรงนี้ครับ เอ็ดยัดนี่ฮะเลเวล3ครับที่มุมครับ และด้วยเรื่อยแค่นี้ครับ ก็เป็นได้แค่กระสอบทรายที่ชื่อว่า Terry นะครับเต็มกรามครับเรียบร้อยครับ เกมนี้ก็เป็นของฝั่งเอสไปก่อนนะครับ เอาละครับมาดูเกมต่อไปนะครับมาชาโบนี่จะแก้หน้ายังไงนะฮะได้ตรงนี้ครับได้ combo ครับนี่ฮะ หลังจาก tackle แล้วก็เนี่ยสามารถ Clark Shot แล้วก็ Rising ต่อได้เลยนะครับตัวละครที่ combo ง่ายจริงครับ ใครซื้อ Street 6มานี่อยากเล่นตัวง่ายๆและเก่งนะฮะเก่งหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ความง่ายในการ combo แล้วความง่ายในการทำความเข้าใจในการเล่นเนี่ย Terry นี่ยืนหนึ่งเลยฮะตอนนี้ฮะ อาจจะง่ายกว่าริวด้วยซ้ำนะครับผมบอกไว้เลย ตรงนี้ครับ นี่ฮะ Bare Knuckle นี่แหละครับแหมเป็นท่าที่ทำเกมได้แบบดีจริงๆนะฮะ แต่ท่านี้นี่ถ้าคู่ต่อสู้การ์ดได้นี่ก็ frame ลบนะครับ จะ frame บวกก็ได้แต่ก็ต่อเมื่อระยะมันได้จริงๆนะระยะเป๊ะครับถึงจะได้ frame บวก แต่ส่วนใหญ่จะเป็น frame ลบนะครับก็ตอนใช้ก็ต้องระวังหน่อยครับสำหรับ Bare Knuckle Power Wave เข้าไปครับ Power Wave ครับทำเกมด้วย fireball Power Wave เข้าไป Power Wave อันนี้เป็น Power Wave แบบช้านะฮะมันจะมี Power Wave อีกปุ่มหนึ่งที่เร็วมากนะครับแล้วก็แบบ OD นี่ก็จะหลายฮิตนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ dash เข้าไปทำเกมตามได้ครับถ้าเป็นลักษณะแบบ OD โอ้ยนี่กระโดดกระแทกหน้าครับแต่ไม่รอดครับเลือดแค่นี้ครับ ยกนี้เป็นของ Terry โบกานะครับ ตัวละครใหม่เอี่ยมอ่องของเรา มาดูยกซ้อนครับ แต่ละก็ไปละทุ่มครับ Power Wave นั่งเตะกลางยาวมากครับ Terry ตรงนี้ครับ แหมเคยมาหน่อยครับ Terry ครับ โอ้เจอนี่ฮะ combo สวยๆครับ จบด้วย dunk ครับ uppercut ตรงนี้แหมแก้ทุ่มถูกครับ Clark Shot มาแล้ว เอ็ดต่อได้นิดหน่อยครับ ตรงนี้ทั้งคู่นี่ยังไม่มีอะไรจริงๆจังๆนะฮะ damage ยังได้ไม่เต็มที่เลยครับ ได้ผัดกันต่อผัดกันลุกไล่นะครับ เนี่ยฮะ ยังไม่มีใครจะเต็มครับแต่ตรงนี้ครับ burnout แล้วนะครับสำหรับ Terry นะครับ เอ็กกดดันยังไงฮะคู่ต่อสู้ burnout ไปแล้วครับ โอ้ยคิดถูกแล้วครับใช้เลเวล2ครับเพราะว่าคู่ต่อสู้นี่ โดน chip damage เต็มๆครับ จำมาก็ต้องโดน anti-air อยู่ดีครับ ยกนี้ก็เป็นของเอสไปครับ มาชาโบนี่จะกู้หน้าได้ไหมครับบอกเลยว่าชาโบนี่ อันดับ top เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ไก่กานะครับแต่ตรงจุดนี้นี่แหมไม่มีวิแววว่าจะ ชนะเลยฮะ แยบแล้วนี่ฮะ Rising เข้าไปครับ Rising Tackle overhead แล้วต่อ combo โอ้โหแล้วนี่ครับหมายตายเลยครับเหลือ3อลังการงานสร้างครับ โอ้โหดูพลังครับพุ่งปิดปรัด โอ้โหนี่ฮะดูฮะจากสุดจอนะฮะ speed ของมันนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะถ้าผมเจออย่างนี้ผมจะกันยังไงนะ ก็เหมาะมากนะครับเวลาที่คู่ต่อสู้เขาเผลอแบบ เดินเข้าเดินออกเนี่ยพยายามจะ footsie ทำเกมเนี่ยเราก็ bare knuckle ยัดใส่หน้าไปเลยฮะมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะเป็น damage และตรงนี้เอสกำลังจะตายนะฮะเพราะว่าเลือดนี่นิดเดียวเองฮะ โอ้โหจะเอาอะไรมาสู้ครับนี่ เอาเวฟรัวแล้วครับ ยังไงครับเอสได้ระยะไหมครับเอสอยู่ในระยะไหม เข้าไปกดดันฮะ โอ้ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ เวล2ครับสำหรับเอส แฮร์รี่รัวและยังไงโดนทุ่มครับ กลับมาสู่ฟรีครั้งครับ อ้าวพลาดอย่างนี้ก็โดน punish ครับเรียบร้อยครับ เป็นของมาชาโบครับ ตัดไม้หนึ่งตัวละครนะครับตรงนี้ก็เป็นเจอกับแซนกีฟนะครับ นี่ก็เป็น online match นะฮะ แซนกีฟจะสู้อย่างไรครับกับตัวละครที่มีจุดเด่นเป็น fireball ท่าเมื่อกี้ overhead นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวของ Terry เนี่ยมีท่า special move ที่เป็น overhead เนี่ยก็หลายท่าอยู่เหมือนกันนะครับ overhead ตรงนี้ครับและแหมได้นิดนึงฮะ โอ้แล้วโดน sweep ปั่น OD เคาะคะเคาะ ผ้านี้โดน punish ครับ จำมาได้ combo เล็กๆ เรียบร้อยครับยกแรกเป็นของมาชาโบครับ เจอเซนกีฟนี่ดูดีขึ้นมาหน่อยฮะ จดจดจ้องจ้องทั้งคู่ครับจำเข้ามาอย่างนี้ก็ต้องโดน Rising เสยเข้าไปครับ โอ้ย ยังได้คืนมาหน่อยครับสำหรับแซนกีฟ ครับเจอตัวละครจับทุ่มก็ยิง fireball เข้าไปครับ โอ้โห เจอ punish ดอกเมื่อกี้ต่างคนต่าง punish นะครับ แต่ตรงนี้แซนกีฟได้ combo ครับจำลงมาไม่มีอะไรครับ แหมนึกว่าจะจำ APD ซะแล้วครับเมื่อกี้ครับ แล้วเจอที่อัดที่มุมอย่างนี้ครับ กดดันแน่นอนครับเจอบีบที่มุมอย่างนี้ครับ จะโดดออกมาก็เจอ lariat ครับและจำตรงนี้มา เดาผิดครับ น่าจะเดาว่าเขาจะ SPD ครับเลยกระโดดเลยแดดหลังนะฮะแต่ก็โดนเขาเขี่ยเข้าไปครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับสำหรับผู้เล่นทั้งสองคนนี้นะครับจังหวะเมื่อกี้ ไม่ควรจำเข้าหาตัวละครที่มีท่าเสยเตะเสยต่อยเสยนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวเคกหน้าครับแต่ก็เตะสวนคืน สำหรับเทอร์รี่นี่เขาจะมีอีกท่านึงนะครับที่จะคล้ายๆกับ Power Wave ครับแต่จะเป็นที่ท่าว่า Round Wave นะครับคือ ตัวพลังเนี่ยมันจะไม่พุ่งไปไกลนะฮะมันจะอยู่แค่หน้าตัวละครแต่เวลา ติดกะเนี่ยเขาจะได้เฟรมบวกเยอะนะครับ เลเวล3ครับโอ้แต่เลือดค่อนข้างเยอะนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ยังอยู่ได้ครับแล้วก็มี CA ขึ้นแล้วครับสำหรับแซนกีฟอันตรายนะฮะ พลาดพังมานี่ดอกเดียวตายนะครับเทอร์รี่ เตะเข้าไปฮะเตะยาวโอ้โหนี่ Power Wave สวยครับ ไดรัดเข้ามาเคาะแต่ไม่มีอะไรครับ พยายามสเปซด้วยการเตะแล้วยิงไฟบอลสลับกันนะแต่เจอโอ้โห ผมจะบอกว่าเจอเข่าดอกเมื่อกี้ไปนี่ หน้าสั่นนะฮะแต่ว่าเจอนี่ฮะไลซิ่งสวนเข้ามาเลยฮะ ไม่ขอเดาอะไรทั้งนั้นครับสำหรับ เทอร์รี่ของเรา คอร์ดมาแล้วจับทุ่ม เจอแย่แล้วยังไงฮะ ไดรัดมาต่อ combo ครับ ไดรัดต่อมาแหม parry สวยครับ เอาแตก จำมาอย่างนี้ก็สวย แก้ทุ่มไม่ได้ครั้งครับแต่ครั้งที่2ไม่ไหวครับครั้งที่3นี่ไม่มีอะไรฮะจบด้วยการแก้ทุ่มอีกทีหนึ่งโอ้ parry สวยครับ และทุ่มตรงนี้เข้ามุมเจอกดดันอีกแล้วครับกดดันที่มุมกับแซนกีฟนี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน แต่ออกมาได้ครับ ได้รับตรงนี้อีกแล้วฮะและไปเกม นี่ฮะมันต้องโชว์กล้องหน่อยนึงฮะหันมายิ้มให้กล้องครับ และทุ่มลงไป โค้ชท่าชัยชนะ มาครับมาดูยกต่อไป เปิดเกมมานี่เสร็จแล้วแซนกีฟโดดอย่างนี้ sweep สวยเนี่ยฮะจำมาแล้ว SPD ครับถ้าเดาผิดก็โดนอย่างนี้แหละฮะส่วนใหญ่จำมาอย่างนี้ก็จะมี2ลักษณะครับก็คือว่าลงมา SPD หรือไม่ก็ให้คู่ต่อสู้เดาว่าจะ SPD คู่ต่อสู้เขาก็จะ จำหนีหรือไม่ก็ backdash ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราแซนกีฟเนี่ยเขากดโจมตีเนี่ยก็จะเป็นการดักจังหวะนะครับมันก็เป็นการเดาใจนะครับ setup เมื่อกี้ และตรงนี้ฮะ มี CA นะครับสำหรับเทอร์รี่ แต่สถานการณ์ก็ไม่ค่อยสู้ดีครับ เลือกเป็นทุ่มนะฮะต่างคนต่าง burnout ครับ ยังไงครับหลุดมาได้ครับเทอร์รี่ นี่ฮะเซนกิฟไม่เข็ดฮะแต่ที่ไม่เข็ดมากกว่าคือเทอร์รี่ครับ ก็ใช้ผ้านะครับเมื่อกี้ก็เสีย frame ลบไปนะครับแล้วก็โดนผนิบไปนะครับสำหรับเบอร์นัทเคิล เตะสวยครับ แต่รัดมาต่อ combo ดังเข้าไปครับ โอ้โหเจอเข่าไปเต็มหน้าครับแต่นี่ฮะแก้ด้วยนี่ครับ Rising ครับ Rising OD เจอ sweep ลงมาแหมไม่มีอะไรครับเลือก parry ครับสวยครับเมื่อกี้ครับตัดสินใจดีครับ โอ้โหอีกแล้วนะครับ Bare Knuckle ครับแหมประมาทไม่ได้เลยฮะ ยังกับมีดบิลลี่คิมหัวนะฮะ รู้ตัวอีกทีกับมีดก็ถึงคอหอยแล้วครับไม่ต้องมองมีดครับหลบไม่ทันฮะ นี่ฮะลาวเวฟฮะได้เฟบวกครับเมื่อกี้ครับ และ overhead ตรงนี้ครับกันไม่ถูกก็ตายไปครับ โอ้โหหล่อเลยฮะยกนี้ฮะ มาชาโบโชว์อะไรเนี่ยรอให้ดูหน่อยครับมาชาโบ ไม่เข็ดฮะยังจำมาหาอยู่นะฮะ ก็สำหรับแซนกีฟตัวนี้นี่ ประเมินด้วยสายตานะครับก็ลูกเล่นยังไม่แพรวๆเท่าไหร่นะครับ ก็คือว่าสำหรับมาชาโบเนี่ยตัวละคร Terry อาจจะใหม่ด้วยนะฮะเขาก็เลยเล่นยังอาจจะยังไม่คล่องมือนะฮะ มีขนาดไม่คล่องมือนะครับถ้าเขาเล่นคล่องนี่ผมว่าน่าจะดึงศักยภาพได้ดีกว่านี้นะครับ ก็ว่าไปตามเกมครับตรงนี้ครับแซนกีฟทุ่มได้ฮะ จำมาอย่างนี้กับเสร็จครับ และเจอ combo ตรงนี้ไม่น่ารอดครับชัยชนะเป็นของมาชาโบ 100% ครับ เอาละครับก็ขออนุญาตตัดมาดูอีกคู่นึงครับเป็นทางด้านของเนฟิลนะครับเจอกับจัสตินวองครับเนฟิลนี่ตัวทางซ้ายมือนะครับใส่หมวกส่วนจัสตินวองนี่ใช้ตัวที่ไม่ได้ใส่หมวกนะครับ และตรงนี้ครับเจวองไม่จะบอกว่ากดดันที่มุมก็ไม่สำเร็จนะฮะเพราะว่าเขาออกมาได้ถึงแม้จะโดน damage Charge Shot มีอะไรไหมไม่มีฮะเจอเตะฮะเตะกันไปเตะกันมา พลาดโดน punish ครับ punish เข้ามุมแล้ว combo สวยๆลาวเวฟเอา frame บวกและกดดันต่อเนื่องแม่แต่ตรงนี้ฮะเจอแหย่ปลายเท้าครับและ cancel มาต่อ combo ครับสวยงามครับเจวอง เริ่มเล่นเกม fireball แล้วนี่ฮะ โชโตะขนาดแท้ครับโดดมาก็เจอสวนฮะ ปล่อยพลังล่อให้โดดแล้วก็เสยขึ้นไป เป็นตัวโชโตะที่ผมคิดว่าน่ากลัวกับริวนะครับ ริวตอนนี้น้อยใจแย่ฮะเพราะว่า Terry ดูดีกว่าเยอะเลยครับ สู้ด้วย fireball ครับตรงนี้ละโอ้โหนี่ครับเจวองพลาดครับตัดสินใจพลาดนะครับ ยิง power wave ไปครับแต่ทางด้านเนพิวนะครับเนพิวหรือเนฟิวนี่ออกเสียงไงผมออกไม่ค่อยถูก แกใช้ power Kaiser ยัดใส่หน้าเลยฮะโอ้โหมุกนี้นี่จำไม่ใช้ได้นะครับ ทีเด็ดเลยฮะ มาดูนี่ฮะยกต่อไปครับตรงนี้เจหว่องได้ combo ครับ ยังไม่ทันไรฮะเจหว่องก็จัดชุดใหญ่ไปแล้วครับและทุ่มไปครั้งนึงแต่นี่ฮะเนฟิลครับ OD ออกมาแล้วก็โดนเจหว่อง Rising คืนครับโหและ parry สวยครับตรงนี้ครับ จบด้วย bare knuckle แล้ว ตามไปทุ่มครับ โอ้โห bare knuckle แล้วครับไวมากๆครับ bare knuckle โอ้โหแต่พลาดตรงนี้ครับเจอเจหว่อง punish combo ครับและจบด้วยเลเวล3ครับ เลือดแค่นี้นี่ไม่น่ารอดนะฮะ โหดูครับมันจะรอดได้ยังไงครับแรงขนาดนี้ครับ โอ้เดือดจริงๆครับคู่นี้ครับ นี่ขนาดไม่ใช่การแข่งขันที่เป็นทางการนะครับแค่เล่นออนไลน์นี่ก็เดือดเลยฮะ เอาละฮะเริ่มต้นฮะโอ้โหเนี่ยไม่รู้ว่าเจวองจะทำอะไรไม่รู้นะฮะแต่เจอ Bare Knuckle เข้าไปครับหน้าหงายครับ และเนฟิลตรงนี้ครับ combo และกดดันที่มุม ทุ่มไปหนึ่งดอกทำอะไรต่อ เจวองนี่ได้เลยฮะตรงนี้ cross มาได้ผลฮะ ทุ่มครับเข้าไป ต่างคนต่างรู้ทันฮะ จะใช้ขาช็อตเข้าไปแต่เขาก็ parry ได้ครับ แต่ตรงนี้ครับได้ทุ่มฮะ เจวองจะออกจากมุมได้ไหม ดูฮะโดนบีบที่มุมอยู่ที่มุมตลอดแต่ตรงนี้ครับ อ้าวพลาดฮะ เจอเลยอย่างนี้ครับ โอ้โหยาวและสวยงามฮะ Power Wave ยังไงฮะนี่ฮะเจอโดดเข้ามาก็เรียบร้อยฮะไม่ควรโดดครับเจอกับตัวละครสายโชโตะ เจอ combo สวยๆครับเทอรี่ combo ง่ายและแรงฮะ เจอกดดันที่มุมอย่างนี้ เจวองจะทำอย่างไร แต่อันนี้โหแม่แย่นิดเดียวฮะแล้วก็ต่อ combo เลยมาพาครับพานี้เจอ punish ชุดใหญ่แน่นอนPower Wave Power Wave มาแล้วสงคราม fireball นะฮะใช้ทั้งเร็วทั้งช้าสลับกันให้มึนงง อะไรเงี้ย โอ้โหไม่ทันนะ bare knuckle กับ bare knuckle ครับใครออกก่อนก็จะเปรียบครับ โอ้นี่ฮะไม่ถึงฮะแต่ยัง save ตัวเองได้นะ Bare Knuckle นี่ฮะ ใช้คล่องๆนี่คือแบบว่าสุดยอดท่าเลยนะฮะ overhead และตรงนี้ครับเรียบร้อยครับเป็นเจวองได้ยกนี้ไปครับ ก็จากภาพรวมที่ผมดูนะครับหัวใจหลักๆในการเล่นเทอร์รี่นะฮะใน Day 1 นี้ก็จะเป็นท่าเนี่ยฮะ เป็นท่า Bare Knuckle กับท่า Power Wave ที่เป็น fireball นะครับในการทำเกมแล้วก็จะเป็นพวกท่า combo ต่างๆเนี่ยซึ่ง combo นี่ไม่ยากนะฮะ คือคุณถ้าคุณใช้ Power Charge ได้เนี่ยก็สามารถต่อเป็นพวกท่าต่างๆได้เลยฮะพวก Rising อะไรพวกเนี้ยไปเลยก็สบายฮะเป็นตัวละครที่ combo ง่ายครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง combo มากก็ใครเพิ่งซื้อมาเล่นนะฮะไม่รู้จะเล่นตัวไหนก็ เทอร์รี่เลยครับผมแนะนำครับเล่นง่ายจริงครับ แต่ตรงนี้ครับเจวองโดนไล่ยำอยู่ฮะ ได้คาร์ช็อตมาฮะ ตักแหม่อันนี้ก็จะเข้าหานะฮะไม่เข้าหาครับ อ้าวพลาดครับจับพลาดจับวุ้ยก็โดนพานิช และเป็นเจวองกดดันแทนครับ ได้ครับเวล3ครับ ตายไหมครับเลือดก็พอมีนะฮะมาลุ้นครับว่าจะไปสวรรค์หรือไปนรกครับไม่ไปทั้งนั้นครับ และเนพิวนะฮะมี CA แต่ครับไม่ทันครับเรียบร้อยครับเสร็จเจวอง โอ้เบิร์นนัทเคิลครับได้ผลเสมอครับ เจวองไม่สนใจครับโอดีออกมา เอาแล้วฮะ คุณมี Bare Knuckle ผมก็มี Bare Knuckle โอ้ขาช็อตสวยครับ combo ที่มุม กดดันต่อเนื่องครับ พลาดครับพลาดอย่างนี้ไม่น่ารอดฮะ ก็เก็บไปง่ายๆฮะยกนี้ครับเจวอง ก็จะจบกันตรงนี้เลยไหมครับอีกแค่ยกเดียวเจวองก็ชนะแล้วนะครับ เอาละฮะ ก็ต้องระวังนะฮะ Bare Knuckle ใช้สุ่ม4สุ่ม5ก็อาจจะโดนพลังดักหน้าได้นะครับ โอ้ได้ combo ไปครับ เคแกไปฮะโอ้โหนี่แหม ระยะของ Bare Knuckle นี่มันแค่ไหนกันนะ ขนาดโดนพลังดักหน้าน่ะคู่ต่อสู้ยังโดนนะโอ้โหท่าดีจริงๆครับ ตรงนี้ฮะเจวองกดดันได้แต่เจอนี่ฮะ parry และทุ่มครับ อาจจะตกใจนะฮะ parry แล้วไม่มี combo อะไรต่อนะครับเป็นทุ่มไปซะกันฮะตามสัญชาตญาณฮะ เลยได้ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ครับ ได้ทุ่มครับสำหรับเนพิว พลาดครับอย่างนี้เลือดแค่นี้และอีกฝั่งมี CA ครับ มันจะเหลืออะไรล่ะครับ ไม่น่ารอดฮะ 1,000,000% จบเกมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Day 1 ที่ผมคัดเลือกมาให้ดูนะครับจริงๆก็มีหลายคู่นะครับที่น่าสนใจ แต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ผมเห็นเขาเล่นกันเนี่ย ก็จะที่เขาอัพวิดีโอกันนะก็จะเป็น Terry เจอ Terry ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกคนกำลังบ้าคลั่ง Terry กันอยู่ซึ่งทรงเกมเนี่ยมันก็จะประมาณตอนเหมือนกับที่เจวองเจอกับ เนพิวนั่นแหละครับมันก็จะประมาณนี้ แล้วก็ผมพยายามหา คือหาตัวละคร Terry เนี่ยเจอกับตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็พอมีบ้างนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะคัดที่เอาเฉพาะที่ Terry เนี่ย มันชนะมาให้ดู ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าเราตามหานะเพราะว่าเราอยากดูว่าตัวละครเนี่ยมันเล่นใช้ได้จริงอ่ะมันใช้งานได้ดีไหม ไม่ใช่เอาแต่ไฮไลท์ตอนชนะมาลงให้ดู ซึ่ง ผมก็เลยเลือกเอาของมาชาโบมาให้ดูเพราะว่ามีทั้งตอนที่แพ้แล้วก็ตอนที่เขาชนะ ก็แสดงว่า คลิปมันแฟร์ๆดีนะฮะคือไม่ได้เข้าข้างใครเป็นพิเศษ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการส่อง Terry Day One นะฮะหรือว่าวันแรกของการอัปเดต ก็คาดว่าถ้ามีแข่งนะครับ มีแข่ง Terry ก็ อาจจะมีคนใช้นะ เพราะว่าดูแล้วตัวละครมันก็เล่นไม่ได้ยากเย็นอะไร แล้วก็โอเคเลยครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนี่ก็ถ้าเป็นคลิปพากย์แข่งก็ต้องรอมีแข่งก่อนนะ ถึงจะกลับมาพากย์หรือไม่ก็อาจจะเป็นคลิปแบบ เอาเกมอื่นๆ ที่เคยแข่งในอดีตเนี่ยมาพากย์ ส่วนเกมเก่าเนี่ย เกมเรโทรตอนนี้ยังคิดไม่ออกครับว่าจะเกมอะไร ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ครับ แค่นี้แหละครับ